สวัสดีค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมมองเห็นคราบที่กระจกแผ่นนี้หรือเปล่าคะ คราบที่กระจกแผ่นนี้นะคะ เป็นคราบที่แบบว่าคุณผู้ชมหรือว่าคุณแม่บ้านทุกๆคนหนักใจใช่ไหมคะ ขจัดทีไรขจัดออกไปทีไรมันก็กลับมาเกาะอยู่เหมือนเดิมนะคะ ขจัดออกไม่เกลี้ยงสักที เดี๋ยววันนี้ดิฉันมีวิธีขจัดคราบพวกนี้มาแนะนำนะคะ คราบจกนอกจากคราบที่กระจกแล้วยังมีคราบตามที่ต่างๆ ยังสามารถขจัดออกอย่างง่ายดายด้วย ฟองน้ำมหัศจรรย์อันนี้นะคะ ฟองน้ำมหัศจรรย์อันนี้ ขจัดได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูค่ะ ว่ามันมหัศจรรย์ยังไง ดิฉันลืมบอกคุณผู้ชมไปเลยค่ะว่าฟองน้ำชนิดนี้เนี่ยนะคะเป็นฟองน้ำที่มีหลายขนาดด้วยกันนะคะ หรือว่าคุณผู้ชมสามารถที่จะตัดขนาดใหญ่ให้ลงมาเป็นขนาดเล็กอย่างนี้ เอาเป็นว่าแบบว่าตัดออกมาให้เหมาะสมกับสภาพการใช้งานของเราได้ง่าย ๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นฟองน้ำนะคะ เริ่มแรกเลยค่ะ เราก็แค่ราดน้ำนะคะ ราดน้ำลงไปนะคะ ราดน้ำลงไป แล้วก็ฟองน้ำที่เราจะใช้เนี่ยนะคะ แล้วก็ชุบน้ำชุบน้ำจากนั้นเราก็ถูเลยค่ะ ไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่าการถูแล้ว ดิฉันใช้ฟองน้ำอันเล็กก็เพราะว่าดิฉันชอบใช้เพราะว่ามันจับถนัดมือมากกว่า ก็เลยชอบใช้ฟองน้ำชนิดที่มันเล็กๆมากกว่านะคะ คุณผู้ชมจะสังเกตได้ว่า มันจะออกมาแบบอย่างรวดเร็วชัดเจนง่ายๆ ง่ายมากเลย แค่คุณผู้ชมออกมาแล้วก็ถูถูถูเท่านั้นเอง คุณผู้ชมลองดูนะคะเนี่ยค่ะก็แค่ถู เห็นไหมคะ คุณผู้ชมเห็นความสะอาดไหมคะ ง่ายมากเลย เดี๋ยวดิฉันจะล้างออกนะคะ ล้างออก เห็นไหมคะคุณผู้ชม เห็นไหมคะคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมดูใกล้ๆ เห็นไหมคะเมื่อกี้จากที่คุณผู้ชมเห็นเงาของดิฉันเนี่ยไม่ชัดเลย ตอนนี้เห็นชัดเจนมากเลยว่าประสิทธิภาพของมันเนี่ยแค่ถูแค่นั้นเอง แค่ชุบน้ำแล้วก็มาถูแค่นั้นเอง ง่ายมากเลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปดิฉันจะทำตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ตัดต่อนะคะ เดี๋ยวจะทำตัวนี้ต่อเลย เนี่ยนะคะดิฉันวางตรงนี้ต่อ เนี่ยนะคะดิฉันวางฟองน้ำเอาไว้อยู่ใช้ได้เลยนะคะ คุณผู้ชม ใช้ได้เลยเนี่ยค่ะ ดิฉันก็จะเช็ดถูออก ถู ถูไปเลยค่ะ ไม่มีอะไรนอกจากถู อ๋อดิฉันจะบอกคุณผู้ชมไว้ได้เลยนะคะว่า นอกจากงานพวกนี้แล้วยังขัดได้อีกหลายหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซิงค์อ่างล้างจาน พื้นสแตนเลส งานในครัวต่างๆ เตาแก๊สนะคะ ตู้เย็นที่บางทีมันสกปรกอุ้ยใช้ได้หลายงานเลยค่ะ พื้นที่แบบ เรียบๆสวยๆแต่ว่า คราบมันออกยากนะคะ คราบติดแน่นหรือว่าฝังลึกอะไรพวกนี้ สามารถที่จะออกได้อย่างง่ายดายเลย อันนี้ดิฉันจะไม่ตัดต่อให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ ดิฉันจะเอาแบบว่าไม่ตัดต่อให้คุณผู้ชมได้ดูเลย จะเอางานจริงๆ ให้คุณผู้ชมได้เห็นเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงนี่นะคะ ดิฉันจะล้างออกนะคะ คุณผู้ชม เนี่ย เป็นบ้านของดิฉันเพราะว่าดิฉันมัวแต่ทำงานไม่ค่อยได้ทำความสะอาดบ้าน เห็นหรือยังคะคุณผู้ชม ง่ายมากเลย ดิฉันเพิ่งจะค้นเจอ อยากจะบอกกับคุณผู้ชมว่า มันไม่น่าเชื่อค่ะ ดิฉันเพิ่งจะค้นเจอ ดิฉันก็เลยชอบสปอน หรือว่า ฟองน้ำดิฉันจะเรียกเขาว่าฟองน้ำมหัศจรรย์ตัวนี้มากๆเลย ขอบคุณคุณผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ดิฉันจะให้คุณผู้ชมดู ของจริงว่าดิฉันเพิ่งจะขัดออกเนี่ยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างเนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ดิฉันใช้ขาตั้งกล้องก็คือแบบว่าของจริงเลยค่ะ เอาของจริงแบบไม่ตัดต่อให้คุณผู้ชมได้ชมเลย นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปมีอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวจะมาแนะนำนำเสนอกับคุณผู้ชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านที่รับชมนะคะ ที่มีปัญหา ในเรื่องคราบกวนใจแล้วมัน ขจัดยังไงก็ขจัดไม่ออกสักทีใช้แบบดิฉันทำได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ